จากคนนี้นี่หิวจังเลยนะครับ
วิธีแก้บัตเตอร์ครีมฝ่อนะคะ
คุณดีราศีบอก
บัตเตอร์ครีมจะฝ่อ
นะครับจริงใจก่อนนะจริงใจไปก่อนให้ไปก่อน
เห็นไหมคะเป็นอย่างนี้นะ
นะครับ สองให้ความรู้เบื้องต้น เนื่องจากว่าเวลาที่ผมไลฟ์สด
อันนี้เรารอจนหายแข็งนะคะ
การไลฟ์สดแบบรับของขวัญมันจะมีสองแบบก็คือไลฟ์เพื่อรับของขวัญโดยตรง
นี่เป็นบัตเตอร์ครีมที่แช่เย็นมานะคะเขาจะแข็ง เขาจะเป็นฝ่อๆอย่างนี้
กับสอง ไลฟ์เพื่อสร้างตัวตน ผมจะเน้นการไลฟ์เพื่อสร้างตัวตนเพื่อเกิดการโด่งดังในอนาคตช่องคุณโต
นี่ วิธีแก้คือ
นะครับไลฟ์เพื่อรับของขวัญโดยตรงคนไม่ต้องเยอะก็ได้ห้าคนสิบคนได้หมดนะนะครับถ้าเขามีคนกำลังส่งเขาส่งไง
คน ถ้ามีตะกร้อก็ใช้ตะกร้อคนก็ได้นะคะ
แต่คุณขาคุณ
คน
พอยเนี่ยครับผมถ้าไลฟ์เพื่อสร้างตัวตนคนต้องเยอะ แล้วเมื่อคนเยอะแสดงว่าระบบนำส่งคนของเรา
คนไปเรื่อย
เก่งขึ้น
ๆ นี่ยังเย็นอยู่
ก็จะมาเช็คเดี๋ยว
ยังไม่ถึงกับอุณหภูมิปกตินะคะ
แต่ก็อย่าลืม
แต่ก็คือนิ่มแล้ว
แนะนำห้องผม ว่าถ้าอยากเล่นเป็นอย่างนี้ก็มาห้องผม ถ้าเขามานะครับ แล้วคุณก็มาด้วยนะครับเขาจะชอบผมและเขาแต่เขาจะรัก แต่เขาจะกลับไปชอบกับคุณต่อไปแล้วเขาเล่นเป็น
ใช้ตะกร้อมือก็ได้
ก็ทำให้คุณเล่น คุณไปเรื่อยๆแต่
ใช้ ตะกร้อมือถือก็ได้
นะครับ
นี่
ทีมเราเป็นอย่างนี้แหละ ช่องทีมเราโตเป็นแบบนี้โหห้องเป็นร้อยเยอะแล้วทีมเราอ่ะ
คนไปสักพักหนึ่งเขาจะค่อยๆเนียน
อย่าลืมแนะนำห้องผมเนี่ยเพราะว่า คนก็
โอ้ปวดแขน
สะสมคนเล่นเป็นน้อยลงเรื่อยๆ
<laughs> ไม่ได้ใช้ตะกร้อมือปวดแขน
เขาเล่นไม่เป็นเขาก็เริ่มเล่นเร็วขึ้นอ่ะแล้วเขาเล่นเป็นเขาเล่นยาวเพื่อน
นี่ นี่เริ่มเนียนแล้ว
ไม่ต้องขอ
อยากให้เนียนอีกก็คน
เนื่องจากว่าถ้าเป็นสายรับของขวัญหรือสายสร้างตัวตน
เข้าไปอีก แต่เมื่อยแล้วอะ
คุณต้องรับของขวัญคุณหาให้อยู่ครับแต่ไม่ต้องขอ
นี่เห็นไหม
เต็มที่
แตกต่างกับตอนแรกเลย
ความน่ารักความสวยงามความตลกความกวนความบ้าบอเฮฮาโชว์ไปนะครับ แล้วเดี๋ยวเพื่อนๆพอใจก็ส่งเอง แต่อย่าลืมตั้งเป้าหมายเพื่อใจ
อืม เนื้อต่างกับเมื่อกี้ไหม
และปรับโหมดบ้างเล็กน้อย
นี่
เพราะว่าถ้าคุณไม่ปรับโหมด
เริ่มเนียนแล้ว
ไม่มีอะไรเลย
นี่เห็นไหมคะ
แค่ลืมคุณครับคุณตอบครับ
นี่เริ่มเนียนแล้ว
เนื่องจากเขาไม่เห็นใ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 นนี้แหละ
อยากให้เนียนอีกก็คนไปจนกว่าจะเนียนนะคะ
แต่ว่า จัดเลย คุณเปิดว่า
ก็ใช้ได้ละ
สนุกสนานไป คุณมันจัดเลย หมดเวลาสามชั่วโมงของคุณไปเขาลืม
จิ๊บ นี่
คุณไม่ได้ของขวัญเลยเขาไม่ส่ง
นี่ก็เอาไปปาด
แต่เขาก็จะคิด้นะเขาจะคิดนะว่าเอ้ยเดี๋ยวมาส่งวันหลังแล้วกัน
ใช ได้ แล้ ว
กับข้าวกลางคืนเล่น